กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับค่อนข้างยากแล้วก็ลึกซึ้งมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เนี่ยครับก็จะมาปูพื้นฐานในด้านของความเข้าใจธรรมะขั้นต้น ให้พวกเราได้เข้าใจกันซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีผู้ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของมรรคเจตนา ซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยครับก็ได้ตอบละเอียดลึกซึ้งมากนะครับ น่าสนใจมากอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคำศัพท์ธรรมะวันนี้นะครับนำเสนอคำว่าเจตนาครับ เจตนานะครับหมายถึงความตั้งใจจงใจ เป็นเจตสิกอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดกับจิตทุกประเภทนะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
ในพระสูตรที่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ห้าประการนี้นะครับ ก็เริ่มจากประการแรกก็คือกรรม และในนี้ก็เขียนว่ากรรมังได้แก่มรรคเจตนา ทีนี้ ในมรรคเจตนาเนี่ยก็มีความสงสัยเกี่ยวกับว่าในมรรคเนี่ยไม่มีเจตนาเจตสิกหนึ่งนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับการ ในขณะที่ อธิบายที่ว่าอย่างไรที่เจตนาไม่รวมอยู่ในมรรคแล้วทำไมถึงเรียกว่ามรรคเจตนา พร้อมกับ การที่จะเลือกเฟ้นธรรมโดยอุบายอันแยบคายเกี่ยวกับเจตนาและมรรคนี่นะฮะ สองอย่างนี้ก็อยากจะขอทำความเข้าใจเพิ่มเติมครับกราบเรียนท่านอาจารย์ฮะ
ค่ะ ขณะนี้ทุกท่านกำลังฟังพระธรรมนะคะเพราะฉะนั้นคงไม่ลืมว่าประโยชน์สูงสุดของการฟังแต่ละครั้งคือความเข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ที่อ่านพระไตรปิฎก โดยที่ไม่มีความเข้าใจพอนะคะสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ได้อ่านหรือเปล่า เพราะเหตุว่าพระธรรมละเอียดลึกซึ้งนะคะทั้งหมดที่ทรงแสดงนี่ค่ะก็กล่าวถึงสิ่งที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ แต่ผู้ฟังต้องเป็นผู้ที่ละเอียดเป็นผู้ที่มีสัจจะความจริงใจและความตรงนะคะว่าที่ได้ฟังมาเนี่ยหลายคำ และแต่ละคำเนี่ยเข้าใจดีหรือยังหรือว่าบางคำอาจจะไม่เข้าใจเลยนะคะบางคนได้ยินคำว่ามรรคภาษาไทยเราก็ใช้ค่ะมรรคคือหนทางแต่ทางเดินหรือหนทาง ที่เราเข้าใจกันในภาษาไทยกับทางเดินหรือหนทางที่ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกนะคะเช่นทางแห่งความบริสุทธิ์เนี่ยก็ต้องไม่ใช่หนทางธรรมดาที่เดินกัน แต่ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยค่ะไม่ควรที่จะประมาทพระธรรมคิดว่าไม่ได้ยินคำไหนแล้วก็เข้าใจคำนั้นได้แต่ถ้าศึกษาธรรมะโดยละเอียดทีละคำด้วยความจริงใจด้วยความตรงนะคะว่าเข้าใจคำที่ได้ฟังจริงๆหรือเปล่าแล้วก็เข้าใจลึกซึ้งแค่ไหนด้วยมิฉะนั้นก็จะเสียเวลามากในการฟังนะคะซึ่งก็ได้ยินคำมากมายแล้วก็จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นผู้ที่ละเอียดนะคะ อย่างที่คุณชุนถามถึงคำว่า มัคคเจตนา ได้ยินคำว่ามรรค ได้ยินคำว่าเจตนา คนไทยที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะเลยเนี่ยก็เข้าใจอย่างงูงูปลาปลานะคะเพราะเหตุว่าไม่ได้เข้าใจว่าขณะนี้นะคะ มีเจตนาหรือเปล่าและเจตนาคืออะไรเมื่อกำลังพูดถึงเจตนาโดยไม่รู้เรื่องเจตนาขณะนี้และจะไปเข้าใจมรรคเจตนาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะต้องละเอียดนะคะแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ ตรงคือ ขณะที่ฟังเนี่ยค่ะมีความเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจพอหรือยังถ้ายังไม่พอก็ศึกษาขวนขวายฟังพิจารณาต่อไปเพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะ เจตนาในภาษาไทยเราก็บอกว่าตั้งใจ เช่น เวลาที่ทำอะไรผิดนะคะก็ขอโทษบอกว่าไม่ได้เจตนา นี่คือความเข้าใจของภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ความจริงเนี่ยค่ะถ้าศึกษาพระธรรมโดยละเอียดจะรู้ว่า กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้นะคะซึ่งคนอื่นไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยถ้าไม่มีการศึกษาพระธรรมไม่ใช่เพียงอ่านพระไตรปิฎก แต่ต้องศึกษาพระธรรมโดยละเอียดทุกคำเพื่อเข้าใจจริงๆขณะนี้นะคะถ้าถามว่ามีเจตนาหรือเปล่า เห็นไหมคะฟังเรื่องนี้แล้ว ได้ยินคำนี้แล้วแต่ถ้าถามว่าขณะนี้มีเจตนาหรือเปล่าจะตอบว่ายังไงคะ มีเพราะเมื่อกี้ได้ยินว่านะคะ เจตนาหมายความถึงความจงใจและความตั้งใจซึ่งขณะนี้จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม มีสภาพที่จงใจ ขวนขวายกระทำกิจการงานนะคะเกิดกับจิตทุกขณะ ก็ไม่รู้อีกว่าจิตคืออะไรคือทุกคำเนี่ยค่ะฟังเผินๆเข้าใจว่ารู้แล้วเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งไม่ได้ศึกษาพระธรรมเพราะฉะนั้นก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจในพระปัญญาคุณ พระ บริสุทธิคุณและพระมหากรุณาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าไม่เข้าใจ แต่เมื่อไหร่ที่มีความเข้าใจในความละเอียดของธรรมะนะคะเมื่อนั้นก็จะเห็นพระคุณจริงๆเพราะฉะนั้นในขณะนี้ค่ะจะพูดถึงคำอะไรเหมือนรู้เหมือนเข้าใจแต่ความจริงถ้ายังไม่ได้ศึกษาก็ยังไม่ได้เข้าใจจริงๆ ถึงแม้ศึกษาแล้วก็ยังยากเพราะเหตุว่าพระธรรมที่ทรงแสดงทรงแสดงเรื่องของสิ่งที่มีจริงในขณะนี้นะคะตามลำดับ คือให้รู้ว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง แค่นี้ค่ะคนที่ไม่ได้ศึกษาเลยก็ไปคิดว่าธรรมะต้องเป็น ธัมโมเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่กล่าวไว้เท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่เท่านั้นเลยนะคะเป็นภาษาที่ชาวมคธใช้เป็นภาษามคธีเป็นภาษาประจำวันค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องการรับประทานการเป็นอยู่การ ทำงานต่างๆก็ใช้ภาษาของชาวเมืองคือภาษามคธีแต่เวลาคนที่ไม่ได้ใช้ภาษานั้นได้ยินก็สงสัยว่าคำนั้นหมายความว่าอะไรแล้วก็หยิบมาเฉพาะคำเฉพาะคำแต่ไม่รู้ว่าแท้จริงก็คือภาษาประจำท้องถิ่นในชีวิตประจำวันเหมือนภาษาไทยนะคะคนไทยก็พูดภาษาไทยทั้งวันทุกวันด้วยเพราะฉะนั้นชาวมคธเนี่ยก็พูดภาษามคธทั้งวันทุกวันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นภาษาที่ทรงแสดงธรรมะเมื่อเป็นภาษามคธีภาษาที่ชาวมคธใช้ก็เป็นภาษาปกติในชีวิตประจำวันแต่มีความลึกซึ้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยจะเข้าใจธรรมะก็ใช้ภาษาไทยแต่ว่ามีความเข้าใจในความลึกซึ้งในภาษาไทยที่ใช้อธิบายให้เข้าใจความหมายนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงธรรมะคำเดียว ชาวมคธจะสงสัยไหมคะ เพราะเขาใช้คำนั้นอยู่แล้วแต่คนไทยเนี่ยค่ะธรรมะคืออะไร ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง ถ้าไม่ใช่สิ่งที่มีจริงก็ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องเข้าใจ จะไปรู้อะไรกับสิ่งที่ไม่มีจริงเพราะฉะนั้นแต่ละคำที่ได้ฟังแล้วในเชตวนสูตร เป็นสิ่งที่มีจริงทั้งหมดค่ะแต่มีความละเอียดมีความลึกซึ้งที่แสดงให้เห็นว่าอย่าคิดเองหรือเข้าใจว่ารู้แล้วนะคะแต่ความจริงต้องเป็นการเข้าใจทุกคำจริงๆตามลำดับ เช่นคำว่า ธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริง ชาวมคธถ้าถูกถามนะคะถึงเรื่องจักขุวิญญาณ คนไทยงงใช่ไหมคะ จักขุวิญญาณ แต่ถ้าพูดว่าเห็นจะงงไหมคะ ไม่งงเลยค่ะ ทั้งๆที่ขณะนี้กำลังเห็น พูดถึงสิ่งที่มีจริงคือเห็น แต่ความลึกซึ้งพระผู้มีพระภาคทรงแสดงในพระไตรปิฎกนะคะ ถึงสิ่งที่มีจริงคือจักขุวิญญาณ คือเห็นอย่างนี้ค่ะ แต่เพราะคนไม่รู้ความจริงของเห็น ที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดง เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงว่านะคะ สิ่งที่มีจริงซึ่ง คนที่เกิดมาและตายไป โดยที่ว่าไม่ได้รู้สิ่งที่มีจริงๆเลย เต็มไปด้วยความคิดเรื่องอื่นทั้งหมด และเข้าใจว่าเป็นปัญญาที่รู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ตามความเป็นจริงก็คือว่าไม่ได้รู้ความจริงเดี๋ยวนี้ นะคะ เดี๋ยวนี้คือเห็น เพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถที่จะรู้ความจริงของเห็น ผู้นั้นมีความเห็นที่ถูกต้อง ปัญญาคือความเห็นถูกความเข้าใจถูก ขณะนี้ไม่ได้มีแต่เห็นใช่ไหมคะ ได้ยินก็มี ถ้าใครสามารถที่จะเข้าใจได้ยิน ตามความเป็นจริง คนนั้นมีปัญญาหรือเปล่า มีความเห็นถูกหรือเปล่า เพราะว่าสามารถจะเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ด้วยเหตุนี้การศึกษาธรรมะนะคะ ต้องรู้ว่าผู้ที่ได้ฟังธรรมะ ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นฟังธรรมะเพื่อเข้าใจความจริงนะคะ ไม่ใช่เป็นการอ่านพระไตรปิฎก แล้วก็เข้าใจตามความคิดของตนเอง แต่ต้องเข้าใจความละเอียดทุกคำ แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ทรงแสดงในครั้งโน้นนะคะ แต่ผู้ที่มีปัญญาสามารถที่จะฟังแล้วเข้าใจได้ แต่ความห่างไกลของคนในครั้งพุทธกาล กับคนในครั้งนี้เนี่ยค่ะ มากมายระดับไหน แม้ในครั้งพุทธกาลนะคะ คนที่ไม่ได้สะสม ความเข้าใจ จริงๆนะคะ ว่าเกิดมาแล้วตายไปแล้วมีประโยชน์อะไรจากการที่เกิดมาเห็นบ้างได้ยินบ้าง คิดนึกบ้าง สุขทุกข์บ้าง มีญาติพี่น้องมีทรัพย์สมบัติ แต่เสร็จแล้วก็จากไปไม่กลับมาอีกเลย